จัดทรงจัดเต็ม สำหรับช่วงล่างแม็กยางระบบเบรก ไปชมกัน สวัสดีครับพบกับผมตั้มไลท์ออโต้เซอร์วิส วันนี้ครับมีภารกิจได้รับมอบจากลูกค้านะครับ ให้ จัดทรงจัดเต็มสำหรับช่วงล่างแม็กยางระบบเบรกให้กับ Toyota Fortuner ครับรุ่นนี้ครับเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่อง 3,000 ซีซีซึ่งโฉมนี้นะครับผมบอกว่า ยังคงได้รับความนิยมนะครับเป็นอย่างมากในการที่จะเอามาแต่งซิ่ง แต่งลุยใช้งานเป็นรถอีกคันหนึ่งของครอบครัวที่ไว้ท่องเที่ยว คันนี้ทำอะไรบ้าง ไปชมกัน อย่างแรกครับขาดไม่ได้ โช้คอัพ ผมจัดให้ลูกค้าเนี่ยผมจัดเป็นรุ่น OEM 2.5 แบบ Full Set ครับก็คือโช้คอัพพร้อมสปริงของ Profender เป็นระบบ sub tank ปรับ 8 ระดับ ขาดไม่ได้ครับสำหรับรถยกสูงปีกนกปรับองศาจาก Profender ปีกนกนี่ช่วยอะไรครับในเรื่องของรถยกสูงก็คือ ทำให้การตั้งศูนย์ล้อครับมีมาตรฐานคงเดิมให้มากที่สุดให้เหมือนโรงงานนะครับเหมือนที่เราตอนออกป้ายแดงนี่แหละพูดกันง่ายๆนะครับ ให้มีค่ามาตรฐานมากที่สุดถ้าเราไม่เปลี่ยนเป็นยังไงครับ ล้อยางเราครับเวลาวิ่งล้อเราจะเอียงเอียงได้ไงครับยางดีๆของเราที่เราเปลี่ยนก็จะกินนอกกินในไม่เท่ากันพวงมาลัยไวหน้าเบานะครับอันนี้คือการที่ศูนย์ล้อไม่ดีต่อไปครับ ลูกหมาก กันโคลงปรับองศา ผมเลือกเป็นของแบรนด์ซัน 4x4 ครับ อันนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยน องศาของลูกหมากมันก็จะงัดจะชันนะครับ ก็ทำให้ เวลาเรา control รถหรือเข้าโค้งเนี่ย มันจะแกว่งก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ คันนี้อย่างที่บอกครับเป็นรถขับเคลื่อน 4x4 ผมทำการติดตั้ง drop เพลาขับหน้า เพราะว่าเวลาใช้งานจริงครับถ้า เพลาชันนะครับเราใช้งานจริงปีนป่ายในลักษณะทางออฟโรดต่างๆถ้าเพลาหลุดมานี่ผมบอกว่าไม่สนุกแน่นอนในการท่องเที่ยวนะครับก็จะต้องติดตั้งให้เรียบร้อย นะครับ ในส่วนของ เพลาขับกลางนะครับก็คือว่าเราได้ทำการนะครับ ลอง spacer นะครับที่เพลาขับกลางเพื่ออะไรครับสำหรับ Toyota Fortuner เนี่ยนะครับสำคัญเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ถ้ายกความสูงระดับ 2 นิ้วขึ้นไปครับถ้าไม่ติดตั้ง spacer รองเพลาขับกลางนะครับผมบอกได้เลยว่าเวลาเรากดคันเร่งนี่รถจะมีอาการสั่น นะครับอันนี้ชัดเจนแน่นอนต้องติดครับเพราะว่าไม่ต้องตกใจนะครับถ้าไม่ติดนี่กดคันเร่งเมื่อไหร่เติมคันเร่งเมื่อไหร่รถจะเกิดการกระพือสั่นนะครับ อันนี้เราก็จัดการให้เรียบร้อยเป็นของซัน 4x4 ครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ จะติดอยู่ในช่วงนี้นะครับติดอยู่ ตรงช่วงที่มือผมชี้เนี่ยข้างๆโช้คหลังนะครับด้านขวานี่เรียกว่า กันเซครับ เป็นชุดกันเซเพื่ออะไรครับ ติดตั้งเข้าไปเนี่ยเพื่อให้ล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยครับ ไม่เยื้องสูงไม่เยื้องศูนย์นะครับเพื่อให้ล้อหน้าล้อหลังไม่เยื้องศูนย์นะครับล้อหน้าล้อหลังวิ่งจะได้ตรงกันนะครับถ้าเราไม่ติดตั้งในส่วนของ ปรับองศากันเซด้านหลังนะครับ ล้อหน้าก็จะไป อีกมุมหนึ่งล้อหลังก็จะเยื้องมาอีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้ขับขี่ไม่ดีแน่นอนอันนี้ไรออโต้ จัดการให้เรียบร้อยแบบเต็มระบบครับ นะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้ลูกค้าว่า มันมาเต็มแล้วล่ะ นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดช่วงล่างนะครับผมบอกได้เลยว่า แบบ High Performance เลยคันนี้ ขับดีแน่นอนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับความสูงนะครับและอย่างหนึ่งแม็กยางนะครับ เราเลือกเป็นยาง BF Goodrich ครับ265 756 KL2 ครับตัวนี้แล้วก็ แม็กเนี่ยล้อแม็กเราเลือกเป็นลายเบสเล่ครับสีดำ ออฟศูนย์นะครับ กว้าง9นิ้ว นะครับ เป็นไงครับ คันนี้ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้จบแน่นอนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างที่ดีครับแม็กยางที่ดีไม่ oversize ขับดีแน่นอนครับ ยังไม่หมดครับในส่วนของระบบเบรกครับลูกค้าให้เราดูแลให้ด้วยเพราะว่ารถเนี่ย ที่ลูกค้าใช้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าคันนี้ลูกค้าเอาไว้ลุยท่องเที่ยวนะครับเดินทางไกลเมื่อเรายกสูง การโยนตัวของรถย่อมเพิ่มมากขึ้นน้ำหนักรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเต็นท์บ้านนะครับหรือสัมภาระต่างๆมากขึ้นนะครับเวลาเราเบรกเนี่ยลูกค้า อยากให้มีความมั่นใจเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกที่ดีเพราะว่าการท่องเที่ยวนะครับก็ตามไม่ว่าจะการลุยน้ำ ขึ้นเขาลงเขาต่างๆ ภาระเบรกค่อนข้างมากกว่าปกติเราก็เลือกเป็นจานดิสเบรกของ XPS ครับพร้อมผ้าโปรสเปคชุดนี้ครับทนความร้อนกว่า650องศา ผมบอกได้เลยว่าเบรกคม เบรกเนียนเบรกนุ่มชัดเจนครับ รุ่นนี้ขายดีมากที่ไลออโต้ของเราขายดีแล้วก็ใช้ดีครับ confirm ครับชุดนี้ นะเดี๋ยวผมให้กล้อง pan ดูกว้างๆ อีกสักนิดนึงนะครับว่า ลักษณะของรถนะครับผมลืมบอกไปครับ รถคันนี้ครับ ด้านหลังเนี่ย ยกความสูงโดยประมาณ 2 นิ้วครับ ด้านหน้านี่ยกประมาณ 3 นิ้ว นะครับ ก็จะได้ทรงที่ว่า หลังเนี่ย จะสูงกว่าหน้าประมาณ 1 นิ้วนะครับก็ถือว่าเป็นทรงที่ กำลังหล่อนะครับเป็นทรงยอดนิยมนะครับสำหรับสายยกนะครับก็หน้าเนี่ยยังไงมันต้องต่ำกว่าหลังนิดหน่อยนะครับ โดยประมาณนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะครับในเรื่องของการอัปเกรดช่วงล่างก็ต้องบอกว่า Like Auto ของเราก็ มีความชำนาญและมีความถนัดนะครับก็ถือว่าเป็นงานของเราเป็นงานสายตรงที่เราทำมานานนะครับเกี่ยวกับการอัปเกรดช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง ล้อยางนะครับระบบเบรกนะครับตรงนี้โทรมาปรึกษากันได้นะครับ ชุดนี้ครับผมบอกได้เลยว่า 150,000 มีทอนนิดหน่อยเพราะเมื่อกี้ผมลืมบอกราคาไปลูกค้าก็บางท่านก็อยากจะรู้ไว้ละ นะครับว่าไอ้ชุดเนี้ยแต่งแบบเนี้ยราคาเท่าไหร่ 150,000 ครับมีทอนนิดหน่อยนะครับโปรโมชั่นมีครับเงินสด แถมได้ไหมลดได้ไหมอันนี้โทรมาคุยกัน ผ่อนได้ไหม 0% มีครับ โทรมาคุยกันนะครับเอาที่ลูกค้าสบายใจเอาตามงบประมาณลูกค้านะครับไม่จำเป็นว่าลูกค้าบอกว่า ต้องเอาแบบนี้เลยเหรอถึงจะจบ จบได้ครับขอให้ลูกค้าโทรเข้ามาปรึกษากันนะครับในงบประมาณที่ลูกค้ารู้สึกว่า happy นะครับเราก็จะจัดให้ดีที่สุดตามงบประมาณนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ